สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วมาคนบนฟ้านะครับ วันนี้ผมมารีวิวเหรียญ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ อืม เป็นเหรียญรุ่นอายุยืนมหาเศรษฐีนะครับ เหรียญนี้จะออกปี หกสามนะครับ อืม ข้างหลังเป็นหนุมานนะครับ อันนี้เลขแปดสามครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ก็ปีหกสาม เป็นเหรียญ คุมผ้าครึ่งองค์อย่างเงี้ยครับ เจอครึ่งองค์แล้วคุมผ้า อันนี้ผมก็เก็บนะครับ บูชามา ผมไม่ได้เก็บพระตามที่ว่าราคาคนจะไปเล่นรุ่นอะไร แต่ผมเก็บตามที่ผมชอบนะครับ อืม เป็นเหรียญที่ชอบ ราคาหลักร้อยเก็บได้ อ่า ผมศรัทธา เก็บด้วยความศรัทธาไม่ได้เก็บเพราะ ราคานะครับ ถามว่า องค์เป็นแสน องค์เป็นหมื่น อ่า หลวงพ่อปลุกเสกไหม ปลุกเสก องค์ร้อย อย่างเงี้ย ท่านหลวงพ่อ หลวงพ่อปลุกเสกไหม ก็ปลุกเสกครับ อ่า เพราะฉะนั้นเก็บได้ครับ ถ้าเราศรัทธา แต่ถ้าเราเน้นราคา โอ้ ไม่ ไม่มีทุนนะครับ อืม อย่าง เจริญพรบน หกสาม อย่างเงี้ย อืม หรือจะเป็นเสมาแปดรอบอย่างเงี้ย ก็ราคาสูง นะครับ ก็ รีวิวให้ชมก็ประมาณนี้นะครับ